สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 หรือ T2 กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ 6 ของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2019 นั่นเอง มีเตะด้วยกัน 4 คู่ฮะ เริ่มต้นกันที่อาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอุดรธานี FC ไป 1-0 ระยอง FC ก็เอาชนะราชนาวีไป 3-1 อยุธยายูไนเต็ดเสมอกับศรีสะเกษ FC ไป 1-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอนแก่น FC ครับเสมอกับอุบลยูไนเต็ดไป 1-1 เช่นกัน มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับ เริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้อันดับ 1 เป็นอาร์มี่ยูไนเต็ดครับ 6 นัด ชนะรวดเลยนะครับผมเก็บไป 18 คะแนนเต็ม อันดับ 2 เป็นลำปาง FC มี 16 คะแนน อันดับ 3 BG ปทุมยูไนเต็ดครับมี 15 คะแนน อันดับ 4 ศรีสะเกษ FC 12 คะแนน อันดับ 5 โปลิศเทโร 11 คะแนน อันดับ 6 หนองบัวพิชยะฮะ 11 คะแนนเช่นกันอันดับ 7 เป็นอุดรธานีมี 10 คะแนน อันดับ 8 สมุทรสาคร 9 คะแนน แล้วก็อันดับ 9 ระยอง FC ครับมีอยู่ 8 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 ฮะ ตอนนี้เป็นอุบลยูไนเต็ดมีอยู่ 7 คะแนน อันดับ 11 เชียงใหม่ยูไนเต็ดมี 5 คะแนน อันดับ 12 เกษตรศาสตร์ครับ 5 คะแนนเช่นกัน อันดับ 13 ไทยฮอนด้า 4 คะแนน อันดับ 14 Air Force Central 4 คะแนน อันดับ 15 MOF ศุลกากรมีอยู่ 4 คะแนน อันดับ 16 อยุธยายูไนเต็ด 4 คะแนน อันดับ 17 รองบ๊วยครับ ขอนแก่น FC มี 4 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายของเราอันดับที่ 18 ราชนาวีมีอยู่ 3 คะแนน เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 2 นัดถัดไปครับ นัดที่ 7 ของฤดูกาลนั่นเองในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้นะฮะ เริ่มกันที่เสาร์ที่ 30 มีนาคม อุดรธานีเปิดบ้านเจอกับระยอง FC ลำปางจะพบกับไทยฮอนด้า BG ปทุมเจอเกษตรศาสตร์ สมุทรสาครจะพบกับหนองบัวพิชยะ และก็ราชนาวีเจอกับทางขอนแก่น FC ฮะ ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม เชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอกับอยุธยายูไนเต็ด ศรีสะเกษ FC เจอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดฮะ Air Force Central จะพบกับโปลิศเทโร แล้วก็ปิดท้ายด้วยอุบลยูไนเต็ดเจอกับ MOF ศุลกากรนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ไทยลีก 2 หรือที่ 2 ครับ หลังจากผ่านไป 6 เกมนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ทีมรักของเพื่อนๆโชว์ฟอร์มกันได้ดีหรือเปล่าครับผม รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับผมในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าครับในช่วงสิ้นเดือนครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันนะ สวัสดีครับ